ว่า มีบางอย่างผิดปกติ ท่านเดินตามรอยเณรน้อยไปตามทางเดินดิน รอยเท้าเล็กๆจางๆยังคงปรากฏอยู่บนผืนดินเปียกชื้น พาไปสู่ทิศทางของพระอุโบสถเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เมื่อเดินมาถึงหน้าพระอุโบสถ ประตูไม้ขนาดใหญ่ยังคงถูกตอกตะปูแน่นหนา ไม่มีทางที่เด็กจะเข้าไปได้ แต่รอยเท้ากลับหายไปตรงหน้าประตู ราวกับเณรน้อยเดินหายเข้าไปข้างใน พระเฒ่ายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือที่ถือโคมไฟสั่นเล็กน้อย สายลมเย็นเยือกพัดวูบผ่านตัวท่านไป และในชั่วขณะหนึ่ง ท่านรู้สึกว่า มีบางอย่างกำลังมองมา ดวงตาของพระเฒ่าค่อยๆไล่สายตามองไปยังบานประตูเก่าแก่ ราวกับเงาดำบางอย่างขยับไหวอยู่ข้างใน แม้ไม่มีลม แต่ประตูไม้เก่ากลับสั่นไหวเบาๆ ราวกับมีคนกำลังพยายามดันมันจากข้างใน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูสามครั้งดังขึ้นจากด้านใน พระเฒ่าถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่มันเรื่องอะไรกัน เณรน้อยหายไปไหน แล้วใครกัน